ณบ้านคนงามยามนี้นะครับก็ เป็นในช่วงที่ทุกคน ก็ต้องหวาดระแวงกันอยู่ในตอนนี้ก็คือเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่งระบาดกันอยู่ในตอนนี้ ก็อยากจะส่งข่าวถึงเพื่อนๆที่รักนะครับ ส่งข่าวถึงเพื่อนๆที่รักทุกคน ว่าการดูแลตัวเองก็สำคัญ การดูแล คนที่รัก ก็สำคัญ นะครับเพราะว่า ทุกชีวิต ต้องมีการขับเคลื่อน นะครับทุกคนจะไม่ยอมให้ตัวเองได้ เจอความทุกข์ อันเกิดจากที่ตัวเองไม่สู้เนี่ยมันจะไม่มีใครยอม เพราะฉะนั้นในการที่ เพื่อนๆทุกคนที่ อยู่ณตอนนี้ก็ขอให้มีกำลังใจที่กล้าแกร่ง มีกำลังใจที่ พลังใจที่ เข้มแข็ง นะครับเป็นกำลังใจที่เราจะต้องไปต่อสู้ดิ้นรน ต่อสู้ดิ้นรนไปจนถึง ที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องบางเรื่องของวันนี้นะครับผม บ้านคนงาม ก็อยากจะมาส่ง นะครับส่งความคิดเห็น ส่งข้อความปรารถนาดี ให้แก่เพื่อนๆที่รักส่งกำลังใจดีๆในวันที่ทุกคนก็ต่างหวาดกลัว ในวันที่ทุกคนก็ เขาเรียกอะไร วันที่ทุกคนก็ จิตตก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้มีปัญญาโดยสมบูรณ์ได้นั้นก็ เราต้องใช้สติปัญญา ในทุกๆเรื่อง นะครับในทุกๆเรื่องที่เราได้ คิดวิเคราะห์เอาไว้ด้วยตัวของเราเองอย่าประมาท นะครับ จิตใจคนก็สำคัญ นะครับ จิตใจก็สำคัญในการที่เราจะอยู่ตรงนี้ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้บอกเอาไว้ท่านได้ตรัสเอาไว้ บอกว่าจิตที่กวัดแกว่งดิ้นรนนั้นนะย่อมดัดให้ตรงได้ ความนัยยะความแปลก็คือผู้มีปัญญานะครับย่อมทำจิตที่กวัดแกว่ง ที่ดิ้นรน ที่รักษายากห้ามยากให้ตรงได้ เหมือนช่างศรดัดลูกศรชนิด ก็เปรียบได้กับจิตนะที่ยกขึ้นจากห้วงน้ำคือความอาลัย ละบ่วงแห่งมารย่อมดิ้นรนเหมือนปลาที่ถูกโยนไปนอกบนบก ความหมายก็คือปลาที่อยู่บนบกก็ไร้ทิศทางกระเสือกกระสนดิ้นรนไป หาที่สิ้นสุดของตัวเองไม่ได้ หาจุดมุ่งหมายความหวังตัวเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา อย่าให้จิตตัวเองได้กวัดแกว่ง